พลังรักเหนียวแน่น แฟนคลับฉลองให้กลัฟ คณาวุฒิ ยอด follow ไอ จี ทะลุ สองล้านสาม เรียกได้ว่าออร่าของผู้ชายคนนี้ยังมีอิทธิพลแบบฉุดไม่อยู่เลยทีเดียว ที่หลังจากที่เซ็นสัญญาเข้าสู่สังกัดใต้ชายคาช่องสามไปล่าสุด แฟนคลับก็ยังคงรวมพลังให้การสนับสนุนเขาอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดก็ได้ฉลองอีกครั้งกับผู้ติดตามใน อินสตาแกรม ที่ทะลุ สองล้านสาม ในช่วงเช้าของวันที่ สิบสี่ เมษายน สำรวจกระแสเทรนด์ฮิตในโซเชียลมีเดียในช่วงเช้าที่ผ่านมา แน่นอนว่าต้องพบเห็นแฮชแท็ก สองจุดสาม ล้านสาดรักให้น้องกลัฟ ที่แฟนคลับติดเอาไว้เฉลิมฉลองให้หนุ่มกลัฟ คณาวุฒิอีกครั้ง หลังจากที่พบว่ายอดผู้ติดตามใน ไอ จี ของกลัฟ มีคน follow มากกว่า สองจุดสาม ล้านคนทั่วโลกแล้ว โดยแฮชแท็กดังกล่าวไม่ได้แค่รับความนิยมในเมืองไทยเท่านั้น แต่ยังพบว่าติดเทรนด์ในหลายๆประเทศด้วย ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย เวียดนาม ฮ่องกง หรือข้ามฝั่งทวีปไปถึงเปรู ก็มีแฟนๆ support อยู่ไม่น้อย เอาเป็นว่าหลังจากนี้ก็ต้องจับตามองกันต่อไปว่า ผลงานชิ้นแรกภายใต้สังกัดนักแสดงช่องสามของกลัฟ คณาวุฒิ ได้ร่วมงานกับผู้จัดเจ้าไหน และประกบคู่กับนักแสดงคนใด ยังคงเป็นเซอร์ไพรส์ที่แฟนๆกำลังเฝ้ารอผลงานใหม่ๆ ของพ่อหนุ่มคนนี้ที่คาดว่าปีนี้น่าจะได้เห็นข่าวคราวออกมาอย่างแน่นอน